สวัสดีครับผม มาน้อง นานๆ เจอกันครั้งหนึ่งนะครับผม บรรยากาศยามเช้านะครับผม โอ้ บรรยากาศร้อนมากเลยนะผม ตอนเช้าเนี่ย โอ้ สวัสดีครับพี่รัตนาพร สวัสดีนะครับผม ขอบคุณนะครับผม แวะมาทักทายกันได้นะครับผม สักหน่อยเนาะพี่น้อง จากที่หายไป โอ้ พี่น้อง เกือบกี่เดือนแล้วเนาะ กว่าจะได้เจอกันนะครับผม หลายเดือนเลยนะครับผมเนาะพี่น้อง ขอบคุณนะครับผม ก็มาพูดคุยกันนะครับผม ทักทายกันสักหน่อยเนาะ ขอบคุณท่านที่อยู่ข้างบนด้วยนะครับผม บรรยากาศตอนเช้าพี่น้อง ฝุ่นเยอะนะครับผม มองไปนี่ขาวๆ นี่คือว่าฝุ่นนะครับผม ไม่ใช่หมอกนะครับผม หายไปนานเลยครับผม กว่าจะได้เวลาว่างนะครับผมเนาะ เลยมาขึ้นไลฟ์สักหน่อยเนาะพี่น้อง อาจจะขึ้นไม่นานแต่ก็ขึ้นหน่อยนะครับผมเนาะพี่น้อง <coughs> หมูเด้ง หมูเด้ง อยู่ไหน อ๋อ อยู่พุทธมณฑลสาย 3 นะครับผม ใครเนาะหมูเด้ง ขอบคุณนะครับผม ไม่ค่อยสบาย อ๋อ พี่รัตนาพรนะครับผมเนาะ ก็ขอให้หายไวๆ นะครับผม ก็ยังรักและคิดถึงเหมือนเดิมนะครับผมเนาะ น้องเนาะ อย่างน้อยก็ได้มาทักทายกันก็ดีนะครับผมเนาะ สักเล็กน้อยนะครับผม แต่ก็หายไป หายไปนานเลยนะครับผม ช่วงมาก็จะทำคลิปนะครับผมเนาะ น้อง <coughs> เป็นคนอีสานใช่ไหม อ๋อ ใช่ครับผม เป็นคนสุรินทร์นะครับผม <coughs> ขอบคุณนะครับผม แล้วมาพูดคุยกันนะครับผม บรรยากาศตอนเช้า ตอนนี้ก็เวลา 8 โมง 54 นาทีนะครับผม เดี๋ยวถ้าว่างก็จะขึ้นไลฟ์อีกเนาะพี่น้อง ไลฟ์เพื่อเปิดการมองเห็นเนาะพี่น้อง บรรยากาศยามเช้านะครับผม เช้าได้สายแล้วเนาะพี่น้อง สายแล้วนะครับผม ร้อนมากเลยนะครับผมเนาะ ดูไปปีนี้น่าจะไม่หนาวนะครับเนาะพี่น้อง ขอบคุณนะครับผม 8 ล้านดวงใจนะครับผม ลมวอยๆ นะครับ นี่มันลมเย็นมานะครับ แต่ไม่เย็นหรอก ร้อน สวัสดีครับ สตอรี่ข้างทาง สวัสดีนะครับพี่เพนนะครับผม เดี๋ยว โอ้ ไม่ได้ไลฟ์นาน ใส่ให้พี่เพนก่อนนะครับผม ขอบคุณนะครับพี่เพน อ้าว ขออนุญาตเด้อ ถ้าไม่เอาก็บอกนะครับผม น้องหนูนะ พี่เพนเอาช่องลุงป้าแฟมิลี่ พี่เพนมาอยู่ ไม่ใช่ไหม ใช่ครับ พี่เพนไม่เห็นนะครับผม ผมก็เลย สวัสดีครับแม่น้องเร โอ้ ไม่ได้ไปหาแม่น้องเรเลยนะครับผม มัวแต่เก็บน้องกอเนาะพี่น้อง ที่มาตั้งแต่เลิฟสามครับ ช่องลุงป้าแฟมิลี่ พี่เพน ใช่ อ๋อ ไม่เห็นนะครับพี่เพน พี่เพนต้องออกไปใหม่ปุ๊บ พี่เพนเข้ามาใหม่ นั่นจะเจอเลยนะผม อาจจะเป็นที่สัญญาณนะครับผมเนาะ จอดก่อน ครับผม จอดได้เลยนะครับผม พี่น้องท่านใดที่มีธุระก็จอดได้นะครับผมเนาะ ก็ผมก็มาทักทายสักหน่อยเนาะ เขาขึ้นมาให้เราไลฟ์นะครับผม ตอนแรกว่าจะไม่ไลฟ์นะครับ แต่เขาขึ้นมาเนาะ ให้เราขยายกลุ่มเป้าหมายไปอีกนะครับผม ผมก็เลยต้องไลฟ์นะครับผม บ้านสตอรี่เห็นตามปกติใช่ไหม ใช่ครับพี่เพน เห็นตามปกตินะครับผม แต่ของพี่เพนนี้จะไม่เห็นเลยนะครับผม อันนี้ผมใช้โทรศัพท์สองเครื่องก็ไม่เห็นนะครับผมเนาะ น้องดูหลังบ้านทีนะคะ อ๋อ ครับผมพี่เพน ถ้าหลังบ้านผมนี่คือว่าสะอาดแล้วนะครับผม พี่เพนของผมนี่สะอาดเลยนะครับผม แต่ก่อนผมใส่ไว้ก็มีปัญหาเนาะ ผมก็เลยล้างเกลี้ยงเลยนะครับผม แต่ก่อนนี้จะโดนซ่อน โดนบล็อกอยู่หลังบ้านนะครับผม ก่อนที่ผมจะขึ้นไลฟ์ผมก็ไปรอบหนึ่งเนาะ ผมก็เลยไปเช็คดูนะครับผม ตอนนี้พี่เพนเอาบ้านลุงป้าแฟมิลี่ สติ๊กเกอร์หัวใจกอดกอดไปค่ะ เดี๋ยวพี่เพนถ่ายส่งให้ดูในไลน์นะครับ ครับผม สวัสดีครับพี่ดีงาม Channel โนนัส สวัสดีครับผม สวัสดีนะครับ พี่ไม้นะครับผม ก็ไม่ได้ไปหาพี่ไม้เนาะ เดี๋ยวของพี่เพนเดี๋ยวผมไปหลังบ้านดูอีกรอบหนึ่งนะครับผมเนาะ แต่ก็แก้ได้หมดนะครับผม เช่นใครมาบล็อกเราจะมีอยู่สองหน้า หน้าแรกคือไปที่อันนี้เลยนะครับผม หน้าแรกเลยที่เราเข้าไปดูหนังเนาะ ในแอปแดงนะครับผม แล้วก็ที่สองก็หลังบ้านนะครับผม แต่ถ้าเราต้องเข้าไปดูที่แอปแดงก่อน หน้าแรกเลยนะครับผม แต่ถ้าหลังบ้านนี่คือว่าเราต้องไป มันมีอยู่สองอันนะครับ ที่จะมีคนอื่นบล็อกไว้ไม่ให้เห็นนะครับผมเนาะ มีอยู่สองอย่างนะครับผม ผมก็ได้คำปรึกษาจากเพื่อนๆ พี่ๆ ทุกคนนะครับผม ที่เขาบอกมาเนาะ ที่ได้ไปรู้จักมาจากยูทูบเบอร์จังหวัดสุรินทร์นะครับผม หลายคนนะครับผมเนาะน้อง เขาก็เลยบอกผมมาเนาะว่าถ้าเป็นงี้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  เราก็ต้องไปตรงนี้นะ โอ้ มาแล้วนะครับผม นี่เห็นแล้วนะครับผม เดี๋ยวใส่ช่วยดูแลช่องนะครับผม กดก็มาเยอะนะครับผมเนาะ ก็ไม่กล้าพูดอะไรเยอะนะครับผม น้องชายมองเห็นพี่เพนไหมครับ บ้านลุงป้า เห็นครับผม เห็นแล้วนะครับผม ผมน่าอาจจะเป็นที่สัญญาณนะครับผมเนาะ ของผมก็เคยเป็นนะครับผม เคยเป็นอยู่ สวัสดีครับ คุณย่าพาดู โอ้ หายคุณย่าไปเลยนะครับผม จอด จอดครับผม จอดได้เลยนะครับผม สวัสดีครับคุณย่าจากสตอรี่ข้างทางนะครับ เก้า ขอบคุณครับคุณย่า คุณย่าจอดทำงานได้เลยนะครับผม ได้มาทักทายสักหน่อยก็ดีใจแล้วนะผม ช่วงเย็นก็ไม่ได้ไปหาคุณย่าเลยนะครับผม ตอนเย็นก็อาจจะติดงานนะครับผมเนาะ ส่วนมากจะไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับผม เพราะเราทำธุรกิจตัวเองนะครับผมเนาะพี่น้อง ผมก็ต้องเอางานตัวเองไว้ก่อนนะครับผม พี่เพนมาทั้งสามบ้าน แต่น้องชายมองไม่เห็นพี่เพน แค่สามบ้าน เห็นสองนะครับพี่เพน เห็นสอง เห็นสองนะครับผม ส่วนมากก็ไม่ค่อยได้อยู่บ้านนะครับผม นี่ผมอยู่ดาดฟ้านะครับผม อย่างน้อยเราก็เอาจุดที่ไว้ก่อนเนาะ แต่คลิปเราก็ปล่อยหนังลงไปนะครับผมเนาะพี่น้อง ปล่อย ปล่อย ปล่อยลงไปนะครับผม ผมเอาอาทิตย์ละสองคลิปนะครับผม สองนี้พอนะครับผมเนาะ ผมขึ้นไม่นานนะครับผมเนาะ เอาแค่ 20 นาทีพอนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะไปทำงานนะครับผมเนาะ 9 โมง 9 โมงกว่าแล้วนะผม ร้านเปิดก็น่าจะ 9 โมงครึ่งนะครับผมเนาะ เราก็ต้องไปทำหน้าที่ของเราก่อนเนาะพี่น้อง <laughs> หาเวลาว่างๆ นะครับผม มาขึ้นนะครับผม ที่เราก็หมกมุ่นอยู่กับงานด้วยนะครับเนาะพี่น้อง เราก็ทำงานด้วยนะครับผม บ้านที่น้องเห็น คือบ้านลุงป้าแฟมิลี่ พี่เพนนะครับ ใช่ครับพี่เพน แล้วก็สตอรี่ข้างทางนะครับผม แต่อีกหนึ่งไม่เห็นนะครับผม ไม่ได้ทักทายท่านใดขออภัยด้วยนะคะ จากพี่เพนนะครับผมเนาะ จากสตอรี่ข้างทางนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ 16 นาทีแล้วนะครับผม 16 นาทีแล้วนะครับผม ถ้าวันไหนได้ออกไปข้างนอกเนาะ จะได้ไลฟ์สดบ้างนะครับผม หาเวลาเนาะ คุณสตอรี่ข้างทางจากดีงาม Channel นะครับผม ทุกวันนี้ก็กดใหม่มาเยอะนะครับผม น้องนัท พี่เปิดไว้นะคะ ทำงานอยู่ค่ะ โอ้ ครับผม ขอบคุณครับพี่ไม้ ขอบคุณนะครับผม เดี๋ยวถ้าพี่ไม้ขึ้น เดี๋ยวเจอกันนะครับผม แต่ถ้าไม่เจอผมก็ไปหลังเนาะ สู้ๆ สู้ๆ ครับผม ขอบคุณครับผม ขอเวลาอีก 3 นาทีนะครับผม ขอเวลาอีก 3 นาทีเนาะ ตอนนี้ก็ได้ 18 นาทีแล้วนะครับผม 18 ก็เหลืออีก 2 นาทีเนาะพี่น้อง
វាឃើញនេះមួយទឹក
ពុយពុយស្លៀក ឃើញទេ បងបេទេเนาะ
ទៅដល់
វ៉ៃឆេះបើទីមកមកស្លូច น้องนัทมองเห็นคุณย่าไหม อ๋อ เห็นครับพี่เพน เห็นอยู่นะครับผม แต่บ้านหลักนี้ผมลดแสงแล้วหา ว่าจะใส่เสื้อสวยๆ ให้คุณย่าก็มองมันใส่ไม่ได้นะครับผม เดี๋ยวขออภัย ขออภัยคุณย่าเด้อ อันนี้ผมดูอีกเครื่องหนึ่งนะครับผม เห็นคุณย่าอยู่นะครับผม แต่ผมอยู่ดาดฟ้าไม่ได้เปิดแสงนะครับผม เพราะโทรศัพท์ใกล้จะหมดแบตแล้วนะครับผม ช่วงนี้ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมเนาะ ช่วงนี้ก็พี่น้องจะไอกันเยอะนะครับผม <laughs> I love you กันนะครับผม นะ ผมก็เพิ่งหายไอนะครับ โอ้ น้องไอ 5 วันนะครับผม คุณย่าพาดู ดอกกุหลาบนะครับผม หัวใจมัดโบมานะครับผม จากพี่ดีงาม Channel นะครับผม นานๆ ได้มาขึ้นสักหน่อยก็ดีนะครับผมเนาะพี่น้อง อ้าว ขอบคุณพี่เพนนะครับผม ขอบคุณทีมงานพี่เพนคนสวยนะครับผม ขอบคุณคุณย่าพาดู ขอบคุณพี่ไม้นะครับผม ขอบคุณพี่รัตนาพรนะครับผม ขอบคุณคุณย่าพาดู ขอบคุณแม่น้องเรนะครับผม แล้วก็ขอบคุณทุกๆ ท่านเลยนะครับผม ขอบคุณป้าแหม่มคนดีด้วยนะครับผม ขอบคุณนะครับผม ขอบคุณพี่เจนจิรา พี่สาวคนสวยด้วยนะครับผมเนาะพี่น้อง แต่อาจจะหายไปก็ไม่ได้ไปไหนนะครับผม ติดงานนะครับผมเนาะพี่น้อง อาจจะไม่ได้ไปเยี่ยมนะครับผม ขออภัยเนาะพี่น้อง ขออภัย ขออภัยนะครับผม และขอบคุณทุกๆ ท่านเลยนะครับผม อาคงบัตติเอ้ย บายบายนะครับพี่เพน เดี๋ยวเราเจอกันคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับผมเนาะ แล้วก็ขอบคุณนะครับผม ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับผม